ท่านผู้ชมจะเติมอะไรก็เชิญเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องกาสิโนนะครับก็ยังคงมีการตอบโต้กลับจากพรรคภูมิใจไทยหลังจากแพทองธารชินวัตรโต้กับอนุทินนะครับคนหนึ่งที่ออกมาพูดชื่อว่านายพลพีสุวรรณชวีเป็นสสนครราชสีมาพรรคภูมิใจไทยนะครับออกมาตอบโต้แพทองธารชินวัตรโดยยืนยันว่าคำพูดดังกล่าวเป็นการลดทอนข้อเท็จจริงและเบี่ยงเบนประเด็นหลักจากสิ่งที่ได้รับการหารือในการประชุมระดับผู้นำซึ่งมีบันทึกอย่างเป็นทางการชัดเจนว่าจีนนั้นมีความกังวลต่อกฎหมายกาสิโนไม่ใช่การคาดเดาหรือการอ้างลอยๆและเรียกร้องว่าอย่านำคำว่าใส่สีตีไข่มาใช้ลดทอนความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากเวทีระดับสูงแม้กาสิโนจะเป็นแค่ 10% แต่ก็เป็น 10% ที่จีนเขาให้ความสำคัญเพราะมันขัดต่อกฎหมายจีนและส่งผลต่อพฤติกรรมการเดินทางของชาวจีนที่มาท่องเที่ยวโดยตรงแค่มีอยู่ก็เกินพอที่จะให้จีนแสดงท่าทีตอบโต้ได้ ส่วนประเด็นที่นายกระบุว่าสาเหตุหลักที่นักท่องเที่ยวจีนลดลงเกิดจากความปลอดภัยในประเทศไทยพลพีเห็นว่าประเด็นดังกล่าวมีมานานแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่แต่จีนเริ่มลดการสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยหลังรัฐบาลไทยเริ่มผลักดันกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรที่มีกาสิโน จึงขอให้รัฐบาลยอมรับความจริงและทบทวนนโยบายดังกล่าวให้จริงจังสักทีเถอะ นอกจากนี้นายพลพียังตั้งข้อสังเกตว่าการเปรียบเทียบไทยกับสิงคโปร์หรือมาเก๊าไม่เหมาะสมเพราะไทยไม่มีช่องว่างทางความร่วมมือหรือกลไกควบคุมร่วมกับจีนแบบเดียวกับที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเหล่านั้นมี อีกทั้งไทยยังพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนเป็นจำนวนมากจึงเสี่ยงต่อผลกระทบโดยตรงถ้าจีนใช้มาตรการตอบโต้ พลพีสุวรรณชวีบอกว่าถามดังๆเลยว่าจีนเตือนแล้วใช่ไหม แล้วทำไมถึงไม่คิดทบทวนนโยบายให้รอบคอบซะก่อน พร้อมกันนี้ยังได้ตอบคำถามกรณีการตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ที่มีปัญหาชายแดนไทยเมียนมาซึ่งแพทองธารบอกว่ากระทรวงมหาดไทยในยุครัฐมนตรีอนุทินทำงานล่าช้านั้น นายพลพีชี้แจงว่าเรื่องการตัดน้ำตัดไฟที่ส่งให้ประเทศเพื่อนบ้านมีสัญญาซับซ้อน ระหว่างเรากับประเทศเมียนมากระทรวงมหาดไทยไม่สามารถดำเนินการได้เองจะต้องผ่านมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.และไอ้สมช.นี่แหละ อีตัวที่นั่งเป็นประธานชื่อแพทองธารชินวัตร จะต้องประชุมกันให้ฉับไวให้มีมติชัดเจน มหาดไทยถึงจะปฏิบัติตามได้ ดังนั้นความล่าช้าจึงไม่ได้เกิดจากมหาดไทยแต่เกิดจากสมช.ไม่ยอมประชุมและไม่มีมติให้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด จนกระทั่งเมื่อมีการประชุมและมีมติออกมาไม่ทันถึง 24 ชั่วโมงกระทรวงมหาดไทยก็สั่งการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดไฟฟ้าทันที เรื่องนี้จึงชัดเจนว่าไม่ใช่ความล่าช้าจากมหาดไทยแต่มันล่าช้าที่สมช.ที่มีนายกเป็นประธานมันไม่ขยับอะไร หากอยากให้บ้านเมืองเดินหน้า ขอความร่วมมือว่าอย่าโยนบาปกันไปกันมาขอให้พูดความจริงกับประชาชนให้ประชาชนได้รู้ความจริงครับ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เติมเข้ามาและย้อนกลับไปเข้าตัวแพทองธารชินวัตร นะฮะลืมไปว่าตัวเองเป็นประธานสมช.
ครับ
แล้วเรื่องนั้นต้องมี ข้อสรุปจากที่ประชุมสมช.ก่อนมหาดไทยเป็นแค่ฝ่ายปฏิบัติ เป็นไงถูกย้อนสอนกลับเข้าตัวเจ็บไหม ตอบได้เลยว่าไม่ จนบัดนี้คงยังไม่เข้าใจอะไรหรอกไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะครับ